สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ เราจะมาเรียนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เรื่องคำราชาศัพท์ ความหมายตามรูปศัพท์หมายถึงถ้อยคำที่ใช้กับพระมหากษัตริย์ในปัจจุบันคำราชาศัพท์หมายถึงถ้อยคำสุภาพไพเราะที่ใช้ให้เหมาะกับฐานะของบุคคลในสภาพสังคมไทยได้แก่พระมหากษัตริย์พระบรมวงศานุวงศ์พระภิกษุ ที่มาของ ราชาศัพท์ รับมาจากภาษาอื่นภาษาเขมร เช่นเสวยเขนยเสด็จโปรด ภาษาบาลีสันสกฤตเช่นเนตรหัตถ์โอรสอาพาธ 2. การสร้างคำขึ้นใหม่การประสมคำตั้งเครื่องลูกหลวงทรัพย์พระพักตร์ วิธีใช้ ราชาศัพท์ที่ควรสังเกต 1. การใช้ทรงมีหลัก3ประการ 1.1 นำหน้าคำกริยาสามัญทำให้เป็นกริยาราชาศัพท์เช่นทรงเจิมทรงออกกำลังกายทรงใช้ทรงวิ่งเป็นต้น 1.2 นำหน้าคำนามสามัญบางคำทำให้เป็นกริยาราชาศัพท์ได้เช่นทรงดนตรีทรงช้างทรงเครื่องทรงรถ เป็นต้น 1.3 นำหน้าคำนาม นำหน้าคำนาม ราชาศัพท์ทำให้เป็นกริยาราชาศัพท์ได้เช่น ทรงพระอักษรทรงพระดำเนิน ทรงพระราชนิพนธ์ทรงพระราชดำริเป็นต้น 2. การใช้คำพระบรมพระราชพระ 2.1 คำพระบรมใช้เฉพาะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเช่นพระบรมราชานุเคราะห์พระปรมาภิไธยพระบรมราโชวาท 2.2 พระราชใช้นำหน้าคำนามแสดงว่าคำนามนั้นเป็นของพระมหากษัตริย์สมเด็จพระบรมราชินีสมเด็จพระบรมโอสาธิราชสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเช่นพระราชานุญาตพระราชวโรกาสพระราชประวัติ 2.3 คำว่า พระใช้นำหน้าคำนามที่เป็นอวัยวะของใช้เช่น พระนราชพระชานุ พระขนง 3. การใช้ ราชาศัพท์ให้ถูกต้องตามสำนวนไทยไม่นิยม เลียนแบบสำนวนต่างชาติ ไม่เลียนแบบสำนวนต่างประเทศ 3.1 ถ้ามาต้อนรับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวต้องใช้ว่า ประชาชนมาเฝ้ารับเสด็จคำว่าเฝ้ารับเสด็จย่อมาจาก เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ไม่ใช้คำว่าถวายการต้อนรับ 3.2 คำว่าคนไทยมีความจงรักภักดีหรือแสดงความจงรักภักดี ใช้ได้ แต่ไม่ควรใช้คำว่าถวายความจงรักภักดี 4. การใช้คำราชาศัพท์ให้ถูกต้องตามเหตุผล 4.1 คำว่าอาคันตุกะ ราชอาคันตุกะ และพระราชอาคันตุกะ ใช้ดังนี้คือให้ดูเจ้าของบ้านเป็นสำคัญ เช่น แขกของพระมหากษัตริย์ ใช้คำว่าราชนำหน้า ถ้าไม่ใช่แขกของพระมหากษัตริย์ ก็ไม่ต้องมีราชนำหน้า 4.2 ในการถวายสิ่งของแต่แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถ้าเป็นของเล็กยกได้ก็ใช้คำว่าทูลเกล้าถวาย ถ้าเป็นของใหญ่ยกไม่ได้ ใช้คำว่าน้อมเกล้าถวาย เรามาดูตัวอย่างคำราชาศัพท์หมวดร่างกายนะคะ ผม พระเกศา ตา พระเนตร คิ้ว พระโขนง หู พระกรรณ จมูก พระนาสิก ปาก พระโอษฐ์ ฟัน พระทน ลิ้น พระชิวหา คอ พระสอ ไหล่ พระอังสา แขน พระพาหุ มือ พระหัตถ์ หน้าอก พระอุระ ขา พระอุรุ หัวเข่า พระชานุ เท้า พระบาท ต่อไปนะคะ เป็นคำราชาศัพท์ตัวอย่างหมวดเครื่องอุปโภค ล่ม พระกฏหวี พระสาง ยารักษาโรค พระโอสถ หมอน พระเขนย ไม้เท้า ทานพระกร แว่นตา ฉลองพระเนตร ช้อน ฉลองพระหัตถ์ ช้อน แหวน พระธรรมรงค์ กำไลมือ ทอง พระกร รองเท้านะคะ ฉลองพระบาท ม่านมุ้งนะคะ พระวิสูตร กระจก พระฉาย หมวก พระมาลา เข็มขัด รัดพระองค์ ต่อไปเป็นตัวอย่างคำราชาศัพท์หมวดกริยานะคะ พระบรมราชโองการ ก็คือคำสั่งพระเจ้าแผ่นดิน พระบรมราโชวาทคำสอนพระเจ้าแผ่นดิน พระราชดำรัสพระกระแสคำพูดพระเจ้าแผ่นดิน พระราชปฏิสันถาน ทักทายปราศัยพระเจ้าแผ่นดิน ตรัสรับสั่งคำพูดเจ้านาย พระราชนิพนธ์แต่งหนังสือ พระราชหัตถเลขา พระราชหัตถเลขา คือจดหมายพระเจ้าแผ่นดิน พระราชทาน ก็คือให้พระเจ้าแผ่นดิน ทรงพระประชวรป่วยพระเจ้าแผ่นดิน ต่อไปเป็นคำราชาศัพท์ที่ใช้กับพระสงฆ์นะคะ ไทยเรามีคำพูดที่ใช้กับพระภิกษุโดยเฉพาะอยู่ประเภทหนึ่ง บางทีก็เป็นคำที่พระภิกษุที่เป็นผู้ใช้เอง ซึ่งคนไทยส่วนใหญ่จะรู้จักกันหมดแล้ว เช่นคำว่าอาตมาภาพ หรืออาตมามีความหมายเท่ากับฉัน บางคำก็ทั้งท่านใช้เองและเราใช้กับท่าน เช่นคำว่าฉันหมายถึงกิน เป็นต้น การพูดกับพระภิกษุต้องมีสัมมาคารวะ สำรวม ไม่ใช้ถ้อยคำที่เป็นไปในทำนองพูดเล่นหรือพูดพล่อยๆ ซึ่งจะเป็นการขาดความเคารพไปสำหรับพระภิกษุต่อไปเป็นคำราชาศัพท์ที่ใช้กับพระสงฆ์นะคะ สรรพนามบุรุษที่หนึ่งที่ใช้กับพระภิกษุใช้นะคะที่พระภิกษุใช้คำที่ใช้อาตมา โอกาสที่ใช้ก็คือพระภิกษุใช้กับบุคคลธรรมดาที่เป็นผู้ใหญ่หรือมีฐานะตำแหน่งสูงในโอกาสที่ไม่เป็นทางการ อาตมาภาพ โอกาสที่ใช้พระภิกษุใช้กับพระราชวงศ์ตั้งแต่หม่อมเจ้าขึ้นไปและใช้ในโอกาสที่เป็นทางการ เช่นการแสดงพระธรรมเทศนาเกล้ากระผม ใช้โอกาสที่ใช้นะคะ พระภิกษุใช้กับพระภิกษุใช้กับพระภิกษุที่เป็นอุปัชฌาย์อาจารย์หรือที่ดำรงสมณะสูงกว่าต่อไปเป็นสรรพนามบุรุษที่สองที่พระภิกษุใช้นะคะ คำที่ใช้มหาบพิตรโอกาสที่ใช้ใช้กับพระเจ้าแผ่นดิน บพิตรโอกาสที่ใช้พระราชวงศ์คุณโยมโอกาสที่ใช้ก็คือบิดามารดาญาติผู้ใหญ่หรือผู้ที่อาวุโสสูง คำราชาศัพท์ที่ใช้กับพระสงฆ์นะคะ ศัพท์สำหรับภิกษุที่พบบ่อย นะคะ อาหาร ภัตตาหาร กิน ฉัน ตาย มรณภาพ สวดมนต์ ทำวัด จำวัด นอน เงิน ปัจจัย กุฏิ เรือนพักในวัด เรือนพักในวัดเนี่ย เรียกว่ากุฏิ บวชพระ บวชเณร บวชพระ บวชเณร บวชพระก็คืออุปสมบท บวชเณรก็คือบรรพชา ค่ะ อันนี้ก็คือคำ ราชาศัพท์นะคะ ที่เราควร รู้ ก็เดี๋ยวให้นักเรียนลอง หาคำราชาศัพท์ที่นักเรียนรู้จัก มาให้ ครูอย่างละ 5 คำนะคะ ที่ใช้กับ พระเจ้าแผ่นดินกับ พระภิกษุ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ